สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ปุ๋ย
พี่ปุ๋ยไม่เปิดใหม่
พี่ปุ๋ยลืมเปิดไมค์
ค่ะ สวัสดีค่ะ เกือบตามไม่ทันค่ะว่าอะไรพิซซ่าพิซซ่า
ค่ะ
นี่ไงเราได้สั่งพิซซ่าแล้วเนี่ย
<laughs>
เดอะอันนั้นพิซซ่าฮัทนี่เดอะเราพูดแบรนด์ได้ป่ะไม่รู้ขออภัย
พูดได้พูดได้ไปเลยค่ะ
เดี๋ยวเราสั่งแค่พิซซ่าฮัทก่อนไหมพี่
ไม่เอาเดอะพิซซ่านะ
เพราะถ้ามันอีกแบรนด์หนึ่งมันจะแบบว่า เดี๋ยวเราจะไปเที่ยว
อีกแบรนด์หนึ่งมันจะปวดใจ
มันจะปวดใจ เดี๋ยวใครวางแผนไปเที่ยวในช่วงสงกรานต์ในช่วงเดือนหน้าจะแบบว่าหรือไม่ก็ไปเที่ยวก่อน แล้วกลับมาดูตลาดอีกทีหนึ่ง มันเป็นสัปดาห์ที่หนักหน่วงมากจริงๆสำหรับตลาดหุ้นไทยพี่
อืม
ค่ะ
ปุ๋ย คือวิกฤตที่เกิดขึ้นไม่ได้ตั้งตัว ไม่ได้รู้สัญญาณอะไรมาก่อนเลยอย่างแผ่นดินไหวกับวิกฤตที่
อืม
จริงๆมันก็ตั้งตัวแล้วนะ แต่มันออกมาที่ตัวเลขเหนือความคาดหมายนะระดับที่เรายืนอยู่แถวๆนี้เลย เอา1ตัวเลขกลมๆแล้วกัน 1,150
อืม
รับรู้เต็มที่หรือยังพี่ปุ๋ยหรือว่ายัง เดี๋ยวรอการเจรจาก่อน เดี๋ยวรอให้มันหายคลุมเครือกว่านี้ก่อน
ใช่ คิดว่าต้องอย่างนั้นละค่ะเพราะว่าก็ต้องรอกันวันที่9ก่อน effective อะว่าการเจรจาจะยังไงแต่เอาจริงๆดูทรงแล้วนะคือความที่เราประเทศก็เล็กอะแล้วเราจะเอาอะไรไปแลกเนี่ยกับพี่ใหญ่ขาใหญ่เนี่ย
อืม
<laughs> ยาก ยากมากก็คงลำบากนะคะก็เลยแต่ถามว่าต้องซื้อตรงนี้เลยไหมอะทุกคนก็คงไม่ได้ชวนซื้ออะอย่างกลุ่มนิคมอย่างเงี้ยค่ะต่อให้จะพยายาม defend ว่ามี backlog นะ backlog เนี่ยลูกค้าก็มัดจำมาแล้วส่วนหนึ่งนะก็จะทิ้งมัดจำหมอแล้วก็บางส่วนหนึ่งเนี่ยก็ลูกค้าที่เข้ามาก็เป็น
อืม
Data Center Data Center ที่เข้ามาในไทยเนี่ยก็ไม่ได้ต้องการจะเข้ามาเพื่อจะไปส่งออกหรือไปหาลูกค้าข้างนอกก็เข้ามาก็คือใช้บริการกับพวกเรานั่นแหละก็ไม่ได้กระทบอะไรกับภาษีหรอกแต่ถามว่าแล้วจะชวนซื้อไหมอ่ะวันนี้ทุกคนก็คงไม่ได้มีอารมณ์ที่จะซื้อกับนิคมอ่ะภาพมันก็น่าจะเป็นประมาณแบบนี้ค่ะน้องจอยมันก็เลยดูแบบไม่ค่อย
อืม
เอางี้ดีกว่านะถ้าเกิดว่าเป็นปัจจัย
อันนี้มันเป็นเรื่อง sentiment ไหมพี่ปุ๋ย เพราะว่าเมื่อวานนี้มีโอกาสได้คุยกับพี่จูน
ด้วย
WHA ทุกอย่างเป็นอย่างที่พี่ปุ๋ยว่าหมด
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเราพิจารณาในเรื่องของ
อืม
fundamental มันไม่ได้กระทบ แต่มันเป็นกระทบด้วย sentiment
เห็นด้วยเห็นด้วยตรงที่ว่าอย่างนี้ค่ะน้องจอยเพราะว่า หุ้นที่โดนกระทบตรงๆอะเราเห็นเรื่องภาษีอะเป็นกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์วันนี้ยังไม่มียางไม่มีออโต้เนี่ยโดนทางอ้อมไปตั้งแต่วันที่12ที่เขาขึ้นภาษีรถยนต์อันนั้นไปโดนญี่ปุ่นเต็มๆแต่ว่าไทยแลนด์ไม่ได้โดนแต่ทางอ้อมก็คือเราเป็นซัพพลายเออร์ให้กับค่ายยานยนต์ญี่ปุ่นกับทุกค่ายนะคะแต่โดยทั้งหมดทั้งปวงแล้ววันเมื่อวานเนี่ยโดนเรื่องกลุ่มส่งออกนะคะ
อืม
กลุ่มส่งออกก็ดีบวกชิ้นส่วนรถยนต์บวกอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ Market Cap อะไม่เยอะรวมแล้วประมาณ10ต้นของ Market Cap ของตลาดใช่ไหมมันก็ไม่ควรไหมที่ตลาดจะลงมาขนาดนี้เลยนี่น้องจอยบอกว่าเอ้ยมันน่าจะเป็นที่ sentiment อันนี้ก็จะต้องตอบว่าใช่แต่อีกมุมหนึ่งถ้าเรามองภาพใหญ่ค่ะวันนี้หลายองค์กรหลายแห่งเริ่มประเมินสถานการณ์ว่าแผ่นดินไหวบวกภาษีจะกระทบกับ GDP เท่าไหร่
อืม
GDP เราจริงๆเราก็ไม่ได้มีแต้มบุญเยอะนะเราก็โตประมาณสัก2กลาง ก่อนหน้านี้ที่จะมีเหตุการณ์ทุกคนก็คาดว่าสัก 2.5% บวกลบ แต่พอเจอทั้งแผ่นดินไหวทั้งเรื่องของภาษีตัว reciprocal เนี่ยค่ะ อาจจะเผลอๆอาจจะโดนไปอีก 1% ก็คือครึ่งหนึ่งอะ
อืม
ใช่ไหมเพราะฉะนั้น GDP หรือบางท่านอาจจะมองว่าอาจจะเป็นศูนย์มาต่อไปนี้รัฐบาลอาจจะมีมาตรการกระตุ้นอะไรใดๆก็ตามเนี่ยผลแล้วเนี่ย อาจจะผลกระทบอาจจะไม่ถึง 1% แต่โอกาสที่จะยืนเลข2อะวันนี้ทุกคนเริ่มแบบ
เริ่มมี
ไม่มั่นใจละ
คำถามเหมือนกันเนาะ
ใช่ ทีนี้พอเรามองว่าถ้าสมมุติว่า GDP บ้านเราอ่ะจากเดิมเราก็ไม่ได้สูงอยู่แล้วนะคะถ้าเหลือสักประมาณ2ถ้วน2ต้นหลุด2นิดๆแล้วเราต้องไปเทียบกับเพื่อนบ้านในประเทศอื่นเนี่ยถ้าถามว่าเราเป็นนักลงทุนต่างชาติอ่ะแล้วเวลาเราจะใส่เงินเข้ามาเราก็ต้องอยากหาที่ที่มันมี growth เนาะ
อืม
พออันไหน growth ทุกคน growth ลดลงหมดละค่ะเพราะทุกคนเจอภาษีกันหมดนะคะแต่ว่าตัวเลขเราอย่างเงี้ยเหลือ2มันก็คงไม่ได้เซ็กซี่เย้ายวนนะสำหรับเม็ดเงินที่จะเข้ามาภาพใหญ่มันก็เลยเป็นแบบนี้อะค่ะก็เลยกลายเป็นว่าสถานการณ์น่าจะรอให้แบบถูกแล้วหุ้นบางตัวเอาจริงถูกจริงแล้วก็รอสะเด็ดน้ำแต่จริงๆอะมันก็มีมุมที่ว่าถ้าเราเงินเย็นเรารอได้อย่างเงี้ยนะคะบาง sector อย่างดูแลเมื่อวานจริงๆอะเราได้คำตอบแล้วนะว่าตัวไหนรอดตลาดจัดสรรมาให้แล้วอะค่ะกลุ่ม
ค่ะ
อืม
สื่อสารแข็งแรง
อืม
กลุ่มโรงพยาบาลเขียวได้ถูกไหมเพราะว่าพอเหล่านี้แล้วถามว่าทำไมถึงเขียวทำไมถึงแข็งแรงได้ก็คือเขาไม่ได้รับผลกระทบจากเรื่องของภาษีเรื่องใดๆคนก็ยังต้องเข้าโรงพยาบาลอยู่สื่อสารเราก็ยังต้องสื่อสารกันอยู่
อืม
อืม
ก็ประมาณ โรงไฟฟ้าเราก็เลือกสักหน่อยว่าโรงไฟฟ้าจริงๆก็จะมีปัญหาเรื่องของค่าไฟลดค่าไฟคงไม่ได้ลดแค่นี้อาจจะมีโอกาสที่จะลดได้อีกเพราะนั่นก็จะเป็นความเสี่ยงเราก็จะดูคนที่เขาขาย
ค่ะ
เป็นโรงไฟฟ้าที่เขาได้ค่าไฟตามสัญญาจริงๆไม่ได้เกี่ยวข้องกับค่า FT ที่จะลดลงลดลงนะคะมันก็จะเป็นพวก IPP อย่างเงี้ยเป็นต้น ประมาณนี้แล้วก็พวกกลุ่มค้าปลีกบางคนที่ได้อานิสงส์จากค่าไฟลดค้าปลีกเนี่ยที่มีสาขาเยอะๆเขาต้องจ่ายค่าไฟเยอะใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นพอค่าไฟลดอย่างเงี้ยก็น่าจะได้อานิสงส์ด้วยแต่ก็ต้องยอมรับว่าภาพใหญ่โดยรวมเนี่ยกำลังซื้อมันก็จะแผ่วลงแผ่วลงต่อให้
อืม ค่ะ
sector ใหญ่ไม่โดนโดน sector น้อยๆแต่ว่า sector น้อยๆที่โดนเนี่ยมันก็คือมีแรงงานอยู่ในกลุ่มนั้นมีอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีค้าปลีกเนี่ยค่ะก็จะโดนบ้างแต่เราก็เลือกคนที่อะอย่างน้อยมีสาขามีเปิดห้างมีอะไรค่าไฟเขาได้
อืม
save ไปได้เปราะหนึ่งละอย่างนี้
อืม
หรือว่าถ้าจะเป็นสั้นๆเลยเนี่ยนะคะตอนนี้ถ้าเราไปดู bond yield ทั่วโลกปรับลงหมดแหละเพราะว่าเม็ดเงินออกจากสินทรัพย์เสี่ยง ไปเข้าสินทรัพย์ปลอดภัยก็คือตัวบอนด์ตัวพันธบัตรกับอีกอันก็คือไปทอง
อืม ค่ะ
ทองเนี่ย outperform สุดๆเลยในปีนี้นะคะทีนี้กลับมาดูที่ bond เนี่ย bond yield ปรับลงขนาดนี้คือถ้าดูจากตัว bond yield ในบ้านเราอ่ะเขาบอกแล้วว่าคนในตลาดบอนด์อ่ะเริ่มคิดว่าดอกเบี้ยลด1ครั้งไม่พอ น่าจะต้องมี2หนพอกระแสแบบนี้ค่ะดอกเบี้ยลดสัก1-2หนน่ะภาพมันก็เลยเป็นว่าไฟแนนซ์ทำไมถึงเขียวแบงก์ทำไมถึงลงก็
อืม อืม เนี่ยใช่
อืม
ประมาณนี้ค่ะ
กำลังจะถามพี่ปุ๋ยอยู่มันตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็เลยแบบอ๋อน่าจะเป็นแบบว่าก็คาดการณ์กันเรื่องของการลดอัตราดอกเบี้ยที่มากกว่าที่คาดไว้จากเดิม
ใช่ค่ะ
อืม
อืม
แล้วถ้าท่องเที่ยวล่ะคะกลุ่มนี้มันน่าจะ ดีไหมคะพี่
กลุ่มท่องเที่ยวเนี่ยเราย้อนกลับไปสมัยก่อนที่เราจะมีแผ่นดินไหวก่อนค่ะตอนนั้นเนี่ยเราเห็นนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยปรับลงมาอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วนะคะ
อืม
แล้วก็ นักท่องเที่ยวจีนเนี่ยปรับลงมาอย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้นเราก็เลยยิ่งพอเวลาผ่านไปคือเรื่องที่เกิดเหตุกับนักท่องเที่ยวจีนเมื่อตอนปลายปีต้นปีอันนี้พวกเราทราบนะคะหลังจากนั้นเนี่ย
ค่ะ
คนจีนอาจจะยังต้องมาพวกที่เขา advance booking อะค่ะจองไว้แล้วก็ต้องมาแต่หมดจากเรื่องของอานิสงส์
อืม
advance booking เนี่ยเราก็จะเห็นว่า นักท่องเที่ยวจีนเนี่ยหายไปอย่างเห็นได้ชัด
อืม
แล้วก็เราลองย้อนกลับไปดูเวลามันมีเหตุการณ์อะไรแบบนี้นะคะหรือในอดีตเรือล่มหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เวลาเขาตกใจแล้วหายไปกี่เดือนเราก็พบว่าถ้าเป็นเหตุการณ์ไม่ได้หนักมากนักจะตกใจ3เดือนแล้วกลับมาใหม่ แต่ถ้าตกใจเยอะเป็นสถานการณ์ที่ใหญ่สำหรับเขาเนี่ยอกสั่นขวัญแขวนก็จะหายไปประมาณสัก6เดือนถึงจะกลับมานะคะอันนี้ถ้าถามว่าคนจีนเราจะลุ้นอีกทีเมื่อไหร่วันประมาณสักวันแรงงานนะคะประมาณต้นพฤษภานะคะถ้าเกิดว่าไม่กลับก็ปีนี้ก็อาจจะลำบากแล้วไปลุ้นอีกทีเดือน7เดือน8ที่เป็นหน้าท่องเที่ยวสักนิดนึงคือถ้าไม่มี 2จังหวะนี้ไม่มาเนี่ยปีนี้อาจจะลำบากละนะคะเพราะฉะนั้นถามว่ากลุ่มท่องเที่ยวยังน่าสนใจไหมคิดว่าน่าสนใจเพราะภาพเรื่องแผ่นดินไหวเรื่องอะไรออกไปเนี่ยหลังจากนั้นมันก็คือณวันนี้ภาพที่ออกไปมันก็
อืม อืม ค่ะ อืม
คล้ายจะปกติละ
อืม
หรือว่าจะความเสียหายหรืออะไรมันก็จะเกิดขึ้นอยู่กับจุดจุดเดียวโฟกัสอยู่ที่ตึกหนึ่งตึกอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็ทำให้
อืม
ภาพที่เป็นภาพลักษณ์ของเราอ่ะมันค่อยๆจางไปคิดว่าท่องเที่ยวเนี่ยน่าจะกลับมาได้แต่ต้องเป็นท่องเที่ยวที่เราไม่ได้อิงกับคนจีนมากนัก
อืม
แล้วก็ไม่ได้อยู่ในจุดที่เป็นจุดแบบกรุงเทพปริมณฑลแต่เป็น destination ที่เป็นท่องเที่ยวอย่างเช่นสมุยภูเก็ตหรือแม้กระทั่งคนจีนที่ไปภูเก็ตกับสมุยที่เราเห็นนะคะว่ามีการเดินทางเข้าเนี่ยเขาคนจีนก็ไปภูเก็ตกับสมุยก็ยังไปได้ดีนะเพียงแต่ว่าไม่ได้มากรุงเทพนะ
อืม
อืม
ส่วนนักท่องเที่ยวที่อยู่ในภูเก็ตสมุยที่ไม่ใช่คนจีนอันนั้นก็ยังใช้ได้อยู่ยังหนาแน่นอยู่ก็เพราะฉะนั้นภาพอย่างเงี้ยค่ะก็เลยต้องกลุ่มท่องเที่ยวไหมได้แต่ก็เลือก
ค่ะ
destination ที่เป็นแหล่งเมื่อกี้อย่างที่พูดหรือว่าโรงแรมที่ไม่ได้กระจุกอยู่ในกรุงเทพอย่างเงี้ยค่ะแต่ไปอยู่ตรงฝั่งที่เป็นไม่ได้มีผลกระทบอย่างเช่นสมุยอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ
อืมจริงๆวันนี้ถ้าดู
ค่ะ
หุ้นที่ได้รับผลกระทบยังลงต่อ แต่ว่าวันนี้เอิญเราบวกไปด้วยกลุ่มน้ำมันนะคะพี่ปุ๋ย น้ำมันเบรนท์เวสเท็กซัสลง 6% ปตท ปตทสผเลยไม่รอดเลย
ค่ะ ก็เลย1155ที่เป็น low นะ1155 1557เมื่อวานก็เลยเอาไม่อยู่แล้วก็ปตทอย่าลืมว่าเขามีโครงการซื้อหุ้นคืนด้วยนะคะแต่ก็ไม่ทราบว่าที่ผ่านมาจะเห็นว่าทางบริษัทก็ซื้อหุ้นคืนเกือบแทบทุกวันนะคะแต่ก็ต้องดูว่าจะทานแรงขายกันไหวไหมต้องดูอีกทีแต่สผนี่คือน้ำมันเนี่ยตรงๆอยู่แหละนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะแนวรับถัดไปคือเท่าไหร่อะคะพี่ปุ๋ย
เซ็ตเหรอคะ
เซตค่ะ
อ่ะพี่ก็จำคุณนิกมาละดูก็ไม่ค่อยแม่นนะคุณนิกบอกว่าถ้าหลุด1155 1157เนี่ยวัดข้างล่างได้ประมาณสัก40จุดอะค่ะ
โห
ข้างล่าง40จุดอะมันก็จะตกประมาณสัก1,100นะอันนี้คือในฝั่งของกราฟนะที่เขาวัดกันมาข้างล่าง40จุดทีนี้ขออนุญาตไปประกอบกับ
ค่ะ
fundamental นิดนึงก็แล้วกันว่า
อืม
ถ้า SET Index ที่ลงมาตลอดทางจนถึงจุดนี้นะคะเราไปดู earning yield gap แล้วเราก็ไปบวกกับว่าดอกเบี้ยซึ่งก็เห็นด้วยนะว่าดอกเบี้ยคงทานไม่ไหวอะจุดนี้น่าจะต้องมีการปรับลงปัจจุบันดอกเบี้ยนโยบายเรา2ถ้วนๆนะคะน่าจะต้องมีการปรับลง 1-2 ครั้งถ้ามีการปรับลง1-2
อืม
ครั้งเนี่ย earning yield gap จะยิ่งกว้างมากพอกว้างมากปุ๊บเนี่ย ถ้าสัก 5% บวกไป 6% เนี่ย SET Index จะอยู่ประมาณสัก 1050 อันนี้วัดจาก earning yield gap อะ ประมาณสักพันต้นพอดีมันก็ไปสอดคล้องกับเมื่อกี้เลยเรื่องของ fund เรื่องของเทคนิคที่คุณนิกเขาวัดมาให้ว่าข้างล่างมันลบไปอีก40จุดนะพี่มัน1,100ประมาณนี้
อืม
แล้ว earning yield gap ก็สัก 1,000 กับอีกไม่กี่สิบจุดก็ประมาณก็กลมๆก็ประมาณพัน
ค่ะ
พันหนึ่งบวกลบแถวเนี้ยค่ะโดยประมาณก็เนี่ยค่ะ
อืม Earning yield gap 5% จริงๆทุกคนบอกว่า 4% กว่าๆก็อยากจะซื้อจะแย่
4%ก็ซื้อแล้วใช่เพราะมันก็สูงกว่าค่าเฉลี่ย10ปีมาแล้ว15ปี
อืม
อืม
20ปีแล้วเราก็แนะนำซื้อตั้งแต่พันก่อนหน้านี้ค่ะที่ earning yield gap เขา 4.5% เราก็ซื้อแหละ
ค่ะ
ปรากฏว่าก็ลงมาด้วยเรื่องของ กำลังซื้อในบ้านเราเองก่อนจะมีเรื่องแผ่นดินไหวนะคะกำลังซื้อเริ่มดูไม่ค่อยไหวจริงๆแล้วอะค่ะกำลังซื้อดู
อืม
ค่ะ
แย่ ถึงแม้ว่าจะมีมาตรการเงินหมื่นหรืออะไรก็ตามเนี่ยแต่เม็ดเงินมาน้อยปีที่แล้ว50,000ปีนี้30,000ถึงจะมี OTOP ก็ตามระยะเวลาในการใช้เงินเนี่ยน้อยกว่าระยะเวลาในการแบบ30,000ปีที่แล้ว60วันปีนี้50,000ปีที่แล้ว60วันปีนี้30,000
อืม
44วันระยะเวลาก็น้อยกว่าการรู้ก่อนก็กระชั้นกว่ามันก็เลยมาพลังมันน้อยกว่าค่ะแล้วก็บวกกับพอดีมาเจอ2เหตุการณ์อันนี้ด้วยอะค่ะ
อืม ค่ะ โอเคพี่ปุ๊บโทษทีค่ะพอดีเหลือเวลาอยากรู้พอดีเมื่อวานอ่ะพอเราไปไลฟ์เรื่องเกี่ยวกับนิคมอ่ะคนมันคือแบบอยากรู้กันมากว่ามันจะหนักแค่ไหนคะหรือว่ามันจะมีโอกาสกลับขึ้นมาได้ไหมสำหรับกลุ่มนิคมอะค่ะ
ค่ะ อืม
คือต้องเรียนว่ากลุ่มนิคมเนี่ยเขาขายก็จะคล้ายๆ property เขาจะต้องมี backlog อยู่แล้ว แล้วก็ backlog ทั้งวาทั้งอมตะวันนี้ new high ที่สุดอย่างของวาเนี่ยเขามี backlog อยู่แล้ว 1,500 กว่าไร่
อืม
ส่วนอมตะเนี่ยเขาให้เป็นตัวเลขล้านบาทให้เป็น amount เงินก็มี backlog สูงอยู่ถึง 20,000 กว่าล้านบาทนะคะก็สามารถทั้งสองคนเนี่ยสามารถ กินระยะเวลาไปได้คือรอรับรู้ได้ประมาณปีปีครึ่งเนี่ยได้สบายๆ backlog เนี่ยลูกค้าจ่ายตังค์แล้วบางส่วนเพราะฉะนั้นเราก็เลยคิดว่าโอกาสที่ลูกค้าจะแบบมัดจำมาแล้วอ่ะแล้วจะหายไปเฉยๆเนี่ยน่าจะยากและอันนี้อันที่หนึ่งแต่ถ้าสถานการณ์ไม่ดีก็เหมือนกับจองบ้านจองคอนโดจองคอนโดนะว่าถ้าอะไรไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยมันโอกาสจะทิ้งใบจองก็เกิดขึ้นอันนี้ก็ยอมรับแต่ว่าในมุมของการลงทุนน่ะเวลาต่างชาติจะ
อืม
relocate มาลงทุนในแต่ละประเทศเขาไม่ได้มองแค่ปี2ปี5ปี10ปีเขามองทีเดียว30ปี
อืม
อืม
เขาต้องมอง30ปีเพราะฉะนั้นโอกาสจะทิ้งจองหรือแบบเกิดเหตุการณ์ใดๆก็ตามต้องไปวัดกับ30ปีนะอันนี้อันที่หนึ่งก็คิดว่าไม่น่าเกิดง่าย
อืม ค่ะ
อันที่สองคือเราจะได้ยินว่าหลังๆมี Data Center มาเยอะ Data Center ที่มาตั้งในไทยไม่ได้ต้องการจะไปขายของต่างประเทศหรืออะไรก็คือมาใช้กับพวกเราเนี่ยแหละค่ะ Data Center มาใช้ในไทยคือให้บริการกับพวกเราเพราะฉะนั้นก็จะไม่ได้รับผลกระทบเรื่องภาษีไม่ส่งออกไม่อะไรใดๆมีประเด็นที่คุณจอยพูดเรื่อง sentiment อันนี้ใช่เป็นเรื่องของ
อืม
sentiment ที่กระทบมากกว่าแต่ก็แน่นอนแหละว่ามันลงมาแล้วถูกแล้วก็ตามแต่ว่าถามว่ามันถูกอะแต่ถูกอย่างเดียวมันไม่ได้ชวนซื้อก็เลยต้องบอกว่าอาจจะต้องรอให้เห็นอะไรสักอย่างหนึ่งเช่น ผลประกอบการไตรมาสหนึ่งที่กำลังจะออกมาแล้วกลางเดือนหน้าเนี่ยพอไตรมาสหนึ่งมาเสร็จผู้ บริหารบริษัทเนี่ยก็คงจะต้องออกมาพูดแล้วว่าณสิ้นไตรมาสหนึ่ง backlog เป็นยังไงลูกค้ามีสัญญาณยังไงถอยไม่ถอยหรือยังมาปกติอะไรอย่างเงี้ยถึงจะเรียกความเชื่อมั่นกลับมาได้แต่คิดว่าราคาตรงนี้ถูกเกินไปอะค่ะสำหรับทั้งสองคนนะคะ
อืม
อืม
อ่ะเดี๋ยว
เพียงแต่มันไม่ได้ชวนซื้ออะ
โหจริงๆทั้งวาทั้งอมตะนี่คือ ทุกคนพร้อมหนีก่อนเลยนะคะพี่ปุ๋ย
ใช่ก็เข้าใจได้เพราะว่าทุกคนก็ไปเทียบไงว่าอ่ะตอนทรัมป์
อืม
1.0 เนี่ย จีนเขาโดนภาษี max สุดเขาไป 60-65%แต่เราเนี่ยไม่เพราะนั้นก็ อ่ะมีเหตุผลแหละย้ายจากตรงภาษีสูงมาตรงภาษีต่ำแต่ว่าปีนี้ภาษีของเราของเวียดนามของลาวซึ่งเป็นฐานธุรกิจของวาอมตะเนี่ยค่ะด้านไปสูงกว่าของภาษีจีนอ่ะแล้วมันจะ
ค่ะ
อืม
มีเหตุผลอะไรในการ relocate มาอะไรอย่างนี้แต่อย่าลืมว่า
อืม แม้ว่า เราจะคิดว่าสุดท้ายแล้วเขาก็ไม่ไปเวียดนามอยู่ดีนะเพราะว่าเวียดนามโดนหนักกว่าเราแต่วันนี้นักลงทุนไทยเลือกทิ้งก่อนนักลงทุนเลือกทิ้งก่อนสำหรับหุ้นนิคม
เป็นคือพอตลาดขาลงนะคะพี่รู้สึกว่าก็มันทุกคนเราจะจับข่าวร้ายกันได้
อืม
เร็วมากอะเร็วก่อนเพราะฉะนั้นก็เลยแบบเพื่อความปลอดภัยอะกำ
อืม
อืม
เงินสดไว้ก่อนก็อาจจะเป็นประมาณนี้
ค่ะ
สินค้าไม่ได้โดนทุกอัน across the board ด้วยนะคะมันจะเป็นรายสินค้าไป
อืม
อืม
อีกทีนึงนะรายละเอียดมันจะเยอะมากอะแต่อย่างที่บอกพอดูภาพกลมๆปุ๊บเจอ
ค่ะ
36% 48% อย่างเงี้ยทิ้งก่อนก็
อืม
จะยาก
แต่ว่าภาพรวมอันนึงวันนี้ที่เห็นชัดคือตลาดไปฝากความหวังไว้ที่การประชุมกนง.สิ้นเดือนนี้พี่ปุ๋ย ไม่ว่าจะเป็นเช่าซื้ออสังหาอะไรเนี่ยเนาะ
กดดันมาก
อืม
กดดันกนง.มาก
<laughs>
อ่ะแต่ก็บอกดูเหมือนว่าตอนนี้อะไรที่มันเป็นความหวังใกล้ๆตัวก็คาดหวังไว้ก่อนแหละที่จะเข้ามาช่วยพยุง
อืม
SET นะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามจะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวคุณผู้ชมติดตามรายการของเรานะคะเดี๋ยวเราประเมินให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพเป็นระยะระยะนะคะวันนี้ขอบคุณพี่ปุ๋ยมากค่ะ
ขอบคุณมากค่ะพี่ปุ๋ย
ขอบคุณค่ะสวัสดี
ค่ะสวัสดี
สวัสดี
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ